ส่วนบ้านฉันวันนี้นะคะ เราจะไปดูเกษตรกรในจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ที่เคยออกไปทำงานรับจ้างในโรงงานอุตสาหกรรม แต่ว่าวันนี้ได้แรงจูงใจสำคัญที่นำพากลุ่มแรงงานคนพื้นถิ่น ให้กลับคืนสู่บ้านเกิด กลับมาเป็นเกษตรกรเพาะเห็ดฟางในชุมชน สร้างงานสร้างรายได้นะคะ ติดตามจากนักข่าวพลเมืองจังหวัดยโสธรรายงานจากจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
เห็ดฟาง จากพื้นที่เพาะเห็ดขนาดใหญ่ ที่กระจายตัวกันอยู่ในหลายชุมชนของอำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราเคยทำยอดขายเป็นอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก
เนื้อหวานยังไง
ในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
แล้วก็ปิดพยางค์แล้วก็ฟางกบทำยังไง จะเข้าใจ
จากการสำรวจระบบเกษตรกรรมยั่งยืนของเครือข่ายเกษตรกรรมทางเลือกจังหวัดฉะเชิงเทรา การสำรวจนี้ยังพบว่าเห็ดฟาง คือแรงจูงใจสำคัญที่นำพากลุ่มแรงงานคนพื้นถิ่นให้กลับคืนสู่บ้านเกิด
เฮ็ดจั่งซี้มันบ่ต้องมีอิหยังมาบังคับเรา เฮ็ดสบายสบาย บ่ต้องยุ่งยาก บ่ต้องแบบว่า ตื่นมาต้องไปตามเวลาเขา
เกษตรกรผู้เพาะเห็ดฟางจะใช้พื้นที่ดอนสำหรับการเพาะ แต่พื้นที่เพาะเห็ดขนาดใหญ่จะเป็นพื้นที่นาหลังฤดูการเก็บเกี่ยว โดยจะมีพ่อค้าจากต่างพื้นที่เข้ามารับซื้อเห็ดถึงที่นี่ เพื่อส่งยังตลาดเห็ดที่กระจายตัวอยู่ทั่วภาคตะวันออกและกรุงเทพ
มือดีๆเขาเฮ็ดเออเขามีเงินสร้างบ้านสร้างเรือนเฮ็ด ซื้อรถซื้อราได้ ผมได้ทุนคืนนะตัวนั้นผมได้หมื่นกว่าบาทนี่ตัวนี้คือกำไรละ กำไรนี่กาว่าสิตกอยู่ประมาณสักสามหมื่น ล้างหัวมันก่อนครับ
การเพาะเห็ดฟางจึงเป็นการสร้างงานและรายได้แก่คนทุกเพศทุกวัยในชุมชนอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบัน กว่าครึ่งหนึ่งของชาวบ้านที่เคยต้องจากบ้านเกิดออกไปรับจ้างในโรงงานอุตสาหกรรม ได้กลับฉะเชิงเทรามาเพาะเห็ดฟางอยู่บ้าน มีอาชีพที่อิสระเมื่อเทียบกับการทำงานโรงงานอุตสาหกรรม ได้ทำงานร่วมกับคนในครอบครัวและชุมชน มีรายได้อย่างพอเพียง เศรษฐกิจเห็ดฟางจึงเป็นธุรกิจที่สะท้อนมิติทางสังคม
ไงครับ
ซึ่งเป็นทางเลือกของคนพนมสารคามสนามชัยเขต ท่ามกลางโรงงานอุตสาหกรรมที่เกิดขึ้นรายรอบภาคตะวันออกของประเทศในขณะนี้ นักข่าวพลเมืองอำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร รายงาน